สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งสูตร เลขจากสูตรครอบจักรวาลเนาะพี่น้อง ในงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้เข้าเฉพาะเลขล่าง นะครับ แต่ว่าปกติมันก็เดินดีเนาะพี่น้องมันมาบนล่างมาบนล่างนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องติดมาเนาะเพราะว่าเลขมันหลายนะครับสูตรนี้เฮาก็ถือว่าเฮาสิใส่เป็นสูตรตั้งต้นนะครับ ผมก็ใส่เป็นสูตรตั้งต้นของ หลายๆเลขนะครับยามเวลาเฮาสรุปเนาะให้มันติดเลขในนี้ไว้นะครับ มาเดี๋ยวผมเขียนหัวกระดาษกัน เลขจากสูตรครอบจักรวาลนะครับ เพราะว่าอาจจะบ่ได้มาบอกสูตรนะครับ เพราะว่าเลขบางสูตรก็ขอกักไว้แน่นะพี่น้อง งวดวันที่ 16 นะครับ สำหรับสูตรไทยผมก็สิทยอยนะครับทยอย แจ้งสิครับเห็นหลายคนถามละ ช่องของผมนะครับสิมีอยู่2ช่องนะครับ ช่วงนี้ก็สิลงเลขคือกันไปอยู่นะครับผมว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับผมสิแยก เป็นสูตรไทยกับสูตรลาวให้มันอยู่คนละช่องกันนะครับ เดี๋ยวรอผู้ติดตามหลายกว่านี้อีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมสิแยกเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดติดตามไว้ทั้ง2ช่องนะครับ สูตรไทยก็สิลงช่องหนึ่งเนาะสูตรลาวก็สิลงช่องหนึ่งนะครับ มันก็ เพื่อความเป็นระเบียบเนาะเพื่อความเป็นระเบียบ แล้วก็เพื่อกันไว้หลายๆอย่างครับเพื่อช่องมีปัญหานะครับเพราะก่อนหน้านี้ของผมก็เคยมีปัญหานะในช่อง กับช่องถูกลบถูกแบนไป นะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาสร้างใหม่นะครับ มา อันนี้ เริ่มจาก นี่ได้พี่น้อง มี0 3 0 6 0 7 0 9นะครับ เห็นว่าเลขหลายๆนี่มันก็บ่ได้มีครบทุกตัวเด้อพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ เลือกเอามาเทียบเอานะครับ1 2 1 6 1 7 1 9 2 2 23 24 27 29 31 33 35 38 40 41 44 48 แล้วก็ 50 51 52 54 57 ต่อมาครับ 64 65 66 6 7 68 69 73 77 78 นะครับ แล้วก็ 80 81 82 88 แล้วก็มี 93 94 97 98 99 นะครับ มันเห็นบ่เต็มนะ ท่านใดที่ตามอยู่นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านใดที่บ่เคยตามแล้วก็มองว่าเลขอาจสิหลายเนาะใส่ประโยชน์บ่ได้ใส่ประโยชน์บ่เป็นผ่านก่อนนะครับผ่านไปก่อน นะเลขทั้งหมดทั้งมวลมีประมาณนี้นะครับรวมเลขเบิ้ลแล้วพร้อมนะครับรวมเบิ้ลแล้ว ก็ แล้วแต่มักเนาะ เดี๋ยวผมบอกจังซี่ครับเวลาผมเทียบเนาะสมมุติว่า ผมได้เลขเด่น บนหรือเด่นล่างนะครับมาสมมุติว่าได้เด่น4ตัว ผมก็เอาเลข4ตัวมาจับแล้วก็ตัดตัวที่บ่ติดออกนะครับเนาะ ก็ใส่สัก 3-4 สูตรนะครับก็เลขก็สิเหลือบ่หลายนะครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับมาแบบจวดจาดฟาดบึ้มจักหน่อย นะครับเดี๋ยวสิทยอยลงสูตรนะครับมีอีกหลายสูตรเนาะที่เฮา ที่เดินดีนะครับแล้วก็ตามๆกันอยู่ แล้วก็ ยังเหลืออีกหลายสูตรนะครับที่บ่ได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมสิทยอยเนาะผมเห็นหลายสูตรแล้วที่มัน เริ่มกลับมาเดินดีนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าก็สิอาจสิลงเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็สิบ่ได้ เอาสถิติให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าถ้าลงครั้งแรกเรามาเขียนย้อนหลังนะครับผมก็ว่ามันบ่โอเคเนาะ อันใดที่ลงให้พี่น้องเบิ่งครั้งแรกผมก็สิเขียนว่าเป็น งวดแรกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามผลงานกันเนาะอันใดที่เพิ่งลงงวดแรกก็ เบิ่ง เก็บเป็นสถิติไว้ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับสวัสดีนะครับ